สวัสดีครับพี่น้องปองกกปองปลายสุขุสุขคนเช่นกันนะครับขอ ต้อนรับกันเข้าสู่ ช่อง YouTube นี้น้อยของเอประจักษ์ชัยครับ ตอนนี้ตีห้าครึ่งนะครับสิพาพี่น้องมา ยามตุ่มกบ เป็นแยบ รอบสิ่งนะครับ ว่าท่านเด็กแกงครับพี่น้องครับ สิมาถึงว่ามันลุ่นไปน้ำกันนะพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านนี่ใส่กับคำบ่ได้ ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับ มันหมานเด้อมื้อนี้ สิพอได้ป่นได้แจ่วบ่นะครับ โอ้ลม มีตัวไหมนะครับหลังแรก โอ้ มีครับ ปอน ตัวน้อยนี่เนาะ โอ้หลังแรกหมานเหรอครับ วาดบักเอฟตัวใหญ่เลย นี่ครับ เขาตัวหนึ่งครับเดี๋ยวปนแล้วครับ ของจริงครับของจริง โอ้มาแล้วครับ ปอน หลังแรกได้แล้ว เขาตัวหนึ่ง อ่านี่ครับ สดๆครับ ปอน หลังที่สองนะพี่น้องบ้านนี้ หลังที่สองบ่ได้ครับ หลังที่สองบ่เขา โอ้ท่านที่เฝ้าไปยามไป ย่างไก่ เป็นสร้างไก่ครับมื้อนี้ ไก่ย่างสิบตัว อ่ะเบิ่งยาวๆเลยพี่น้องครับ ลุ้นไปนำกัน มีตัวอีกไหมน้อง เมื่อวานนี่มาใส่หลังแรกนะครับ กบ เต้นหนีต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ โอ้หลังนี้ หลังนี้เป็นตะคือบ่ติดครับ บ่เข้านะครับ ใส่หาหลังครับมื้อนี้ หลังสองหลังสามบ่เข้าไปเบิ่ง หลังที่สี่กันครับ เหลืออีกสองหลังครับ ใส่ทีทีครับ บ่ได้ใส่ ไก่ อืม หลังที่สี่กับบ่เข้าครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่หากันครับผม เหลืออีกหลังหนึ่งครับพี่น้องครับ ไป ดูน้ำกัน คุณนะครับ หลังสุดท้าย มีตัวบ่น้องหลังสุดท้าย โอ้หลังสุดท้ายบ่เข้าครับ เขาตำหอย อ่ะถือว่าหมานอยู่นะครับ ได้ ตัวหนึ่ง ใส่หาหลัง ทดสอบใส่ครับปีนี้ปี เพิ่งใส่ครั้งแรกนะครับ ไปสรุปผลงานครับ เฝ้าครับพี่น้องสิได้ไปย่างไก่ย่างปลาบนสร้างไก่นะครับ บนแม่เฒ่าจมหรือบุปานนี่ นี่ครับสรุปผลงาน ได้มาหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งแต้ม เหลืองอุ้ยหุ้ยครับ นี่นะครับ เอาคลิปคลิปนี้ครับลาพี่น้องไปก่อนเด้อนะครับพ้อกันใหม่คลิปต่อไป การหาอยู่หากินครับ ชีวิตคนอีสานบ้านเฮาครับ เอาน้องชายสุดหล่อแกล้งแล้วครับหมานครับพี่น้องครับพ่อได้ ออมใส่ ใบผักใส่ เอาคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ